ผัสอุจจาระของแมวเหมียวเข้า โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของก็ต้องคอยทำความสะอาดขี้แมวใช่ไหมล่ะ เออ นายแพทย์มนูญหัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ ผู้ป่วยหนัก ได้พูดถึงอุทาหรณ์คนรักแมว ซึ่งเกิดในผู้ป่วยรายหนึ่งที่ได้รับเชื้อจากแมว และทำให้เกิดอาการหนักถึงขั้นต้องรักษากันเป็นปีเลยทีเดียว คนมีฝีในสมอง ท็อกโซพลาสโมซิส จากการเลี้ยงแมว ผู้ป่วยชายไทยอายุ สี่สิบเก้า มาด้วยแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรง สาม สัปดาห์ มีไข้ต่ำๆ ปวดหัวบ้าง ผู้ป่วยเลี้ยงแมวสองตัว แมวนอนในห้องนอนกับผู้ป่วย ผู้ป่วยทำความสะอาดกระบะทราย ตักอุจจาระแมวไปทิ้ง โดยไม่ได้สวมถุงมือเป็นเวลา เก้า เดือน แมวก็คงได้รับเชื้อโปรโตซัว ท็อกโซพลาสมา จากการไปกินอุจจาระของแมวตัวอื่น เชื้อนี้ก็จะเติบโตอยู่ในลำไส้แมว โดยแมวจะสบายดีไม่ได้มีอาการป่วย แล้วมันก็ขับถ่ายออกมากับอุจจาระ แต่คนเราดีแหละไปรับเชื้อโดยผ่านทางมือ เวลาที่เราใช้ตักทรายที่ปนเปื้อนอุจจาระแมว แล้วไปจับอาหารใส่ปาก เชื้อนี้มันจะทะลุผ่านผนังลำไส้ เข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือดไปตามอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมอง ตา กล้ามเนื้อ ในกรณีที่มีภาวะภูมิคุ้มกันปกติเชื้อนี้มันก็จะอยู่ของมันเงียบๆ ไม่ทำอันตรายต่อร่างกายคน แต่ถ้าหากมันเข้าไปอยู่ในคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง อย่างผู้ป่วยที่มาหาคุณหมอรายนี้ ติดเชื้อ เอช ไอ วี เจ้าเชื้อโปรโตซัวตัวนี้มันจึงทำการแบ่งตัว ทำลายเนื้อสมอง เกิดเป็นฝีหลายตำแหน่ง คุณหมอให้ยาต้านไวรัสและยารักษาเชื้อท็อกโซพลาสมา อาการแขนข้างซ้ายอ่อนแรงก็ดีขึ้น สามารถเดินได้เกือบปกติ และฝีในสมองก็มีขนาดเล็กลง ก็ไม่ยากค่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าก็ควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับอุจจาระแมวขณะทำความสะอาดกระบะทรายนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรจะสวมถุงมือ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยสบู่ หลังจากที่ไปสัมผัสกับอุจจาระแมว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่จะเอามือเราเนี่ยมาจับที่ปากหรือไปจับอาหารแล้วมารับประทาน และทางที่ดีคุณหมอก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย หรือจะเป็นผ้าปิดจมูกก็ได้ เพื่อที่จะป้องกันการฟุ้งกระจายตอนที่ทำความสะอาด และสิ่งที่ควรทำคือนำอุจจาระของแมวเหมียวไปตากแดดซะก่อนที่จะทำการทิ้ง อันนี้บอกเลยว่าถือเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างมาก และอยากให้ทุกคนตระหนักว่า ในอุจจาระแมวนั้นมีเชื้อซ่อนอยู่ หากเราได้รับเชื้อตอนเราร่างกายแข็งแรง เชื้อมันจะหลบอยู่เงียบๆ มันอาจจะเข้าไปฝังตามอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปอดสมองตา และอาจจะถึงขั้นตาบอดได้ หากวันใดร่างกายเราอ่อนแอ ก็จะส่งผลให้เกิดโรคได้ และอาจจะต้องรักษากันเป็นปีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ